สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมา เดินตลาดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราจะไปดูว่า อาหารป่า ผักป่าตลาดเมืองสุรินทร์ มีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราเดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าผักป่าและก็อาหารป่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เข้ามาแผงแรกเราก็จะเจอเนี่ยใบแมงลักเนาะ แล้วก็สะเดาแล้วก็กระท้อน กระท้อนเริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคน นะคะนี่ นะคะยายสวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยเด้อ ยายอยู่บ้านไหนคะนี่ น้องเต็งนะแม่ อ๋อเหรอคะอืม อันนี้เก็บมีแต่เอามาจากป่าเมื่อไรบ่แม่ กำเท่าไหร่นี่เอามาขายนี่ห้าบาทห้าบาทนะคะทุกคนโอเค ไปเด้อแม่เด้อค่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะเพื่อนอันนี้จะเป็นแผงผักนะ โอเค แม่ทุกคนอันนี้เขาเอิ้นขนมยังคะแม่
ขนมปิ้งจ้า
ขนมปิ้ง บ่บ่บ่แม่นขนมจากบ่
บ่แม่นขนมจ้า
บ่แม่นขนมจากคล้ายๆกัน
คล้ายกัน จ้าแต่คน
ขนมใบจากเลยค่ะเขาห่อใบจากกันคือขนม
ขนมใบ
อ๋ออ๋อ แม่นติแม่
แต่คนสุรินทร์ก็ห่อใบตองเป็นขนมปิ้ง
เป็นขนมปิ้งใช่ไหมคะ
แต่มัน
อ่าแล้วแม่แม่ขายมัดยังไงคะนี่
ยี่สิบบาท
ที่สิบบาทเหรอคะโอ้โห
รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกันใช่ไหมอ่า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 โอเครู้แล้วรู้แล้วงั้นอ่าโอเคค่ะ บักขามด้วยค่ะบักขามนี่
ก็แม่
มะขามด้วยนะเพื่อน
โอนก็กินตัวโอ้ย
นี่ ปลาปลาสวยๆ
จู้ค่ะอยู่อันนั้นก็อ้อยกระเตอ
นี่ อันนี้ปลานะคะมะม่วง นั่นแหละค่ะอาหารอาหารของป่านะคะทุกคน บักม่วงกำลังออกนะคะบักม่วงมัน นี่นะคะ กองละ บ้องเท่าไหร่ล่ะบักม่วงเขานี่ กองยี่สิบนะ วันนี้ปลามาเท่าไหร่พี่ หกสิบเนาะ สวยๆนะคะเพื่อนหกสิบห้าสิบห้าก็ได้แล้ววะเฮ้ย เดี๋ยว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 หนูถ่ายงานกันเลย <laughs> หนูมาจีบ <laughs> นี่มีกระชายนะคะอาหารพื้นบ้านป่า อันนี้อันนี้ของป่าเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าอยู่ในน้ำนะทุกคนก็เม็ดบัวนะคะ เออเนี่ยนะ ถุงเท่าไดละแม่จ๋า
บัว
ฮะ สิบบาทโอ้โห
ฝักบัวฝักบัว
ถือนอกฝักบัวนะคะเม็ดฝักบัวนะคะ คนแล้วก็มีปลาสวยๆ โอ้โห ปลา
นี่กินไหจัง
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาจู
ขายยังไง
โลละร้อย
โลละร้อย
อันนี้ร้อยกว่ามาอันนี้มันบ่หอดสองโลเลย
เหรอ
จ้ากิโลแปด
โลละร้อยอันนี้ปลาโจกนะคะทุกคน นะคะแล้วแล้วอันนี้ล่ะ
ปลาสู
ปลาสูตรโลเท่าไหร่
สิบอันนี้ปลาโจกโลร้อยนี่ก็หกสิบคือกัน
โลละหกสิบเหรอคะ นี่ค่ะเอ๊เสียตังค์แล้วเนี่ยเสียตังค์แล้วอ่ะเออสวยด้วยวันนี้ เอาจัดไปสักกิโลได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สองโลยังได้เลย
ไม่ได้ <laughs> ไม่เอา <laughs> เคยเห็นตัวใหญ่ก็เลยเอานี่นี่เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ใส่ไปเถอะ
พอบอ
เอาไป
เอาสองโลเลย
บอ
เอาโลครึ่งเนาะ ยังจะเล่นกี่บาท โลสามสิบพี่
เอาปลาสูตรเอาปลาสูตร
เอากันโลสามสิบ
นี่เอาตัวนี้ ไป
เอาซองกับปลาสองเนาะสองตัวงามพอดีเอาไหม
ติดสนีติดของเจ้า สรุปแล้วเพื่อนๆ เอฟ ซี เราได้ปลาสูตรนะคะเพราะว่าเป็นอาหารของลูกชายโปรดนะคะก็เลยซื้อเอาเลยเดี๋ยวเราไปดูอาหารป่าว่าสุรินทร์ วันนี้รอบเช้ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ นะคะตอนเช้าไม่ต้องไม่ต้องไปหาเก็บขี้เหล็กนะคะต้องมามาซื้อเอาเลยค่ะ
พี่มาจากบ้านเชื้อเพลิงนะจ๊ะพี่ประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
มาจากบ้านเชื้อเพลิงนะคะ
จ้าบ้านเชื้อเพลิงจ้ะ
อันนี้ขี้เหล็กบ้านเชื้อเพลิงแล้วก็อันนี้ก็ ใบเตยมาจากเชื้อเพลิงเนาะ
จ้าใบเตยหอมหอมค่ะ
หอมใบเตยหอมนะคะ
จ้า
ขี้เหล็กหนูขายกำยังไงล่ะลูก
ในขี้ขี้ขี้เหล็กบอก
เออ
ขี้เหล็กโลสี่สิบจ้ะ
โลสี่สิบขายเป็นโลนะคะเพื่อนก็มี นี่อาหารป่าของเรานะคะวันนี้เราเน้นอาหารป่าโดยเฉพาะมีมันด้วยเพื่อนๆโอ้โห
จ้ามีมันค่ะ แต่มันข้าวเมาหมดแล้วเจ๊
มีมันด้วย โอ้มัน <laughs> มันมะพร้าวเหรอ
อันนี้นี่มันมะพร้าวจ้ะ จ้ามันมะพร้าว
เออมันข้าวมันข้าวขายดีโอเค
จ้ะ ขายดีจ้ะเขาเขาเขาเอาหมดแล้วจ้ะ
ไปเลยค่ะไปได้ไหมคะขอโทษนะคะ
คนไลฟ์สดไหนช่วยซื้อหน่อยนี่
อุ้ย
สังขยา
แม่โอเคโอเคโอเค
สังขยามีสิบ
โอเคนะเพื่อนในนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะอันนี้จะเป็นกล้วยสวนนะคะทุกคนถ้าถ้าเรามารอบเช้าเราจะได้กล้วยสวนสวยๆนะคะแม่แม่พี่ๆเขาจะมาขายกล้วยสวนแล้วก็มีหน่อไม้มีหอยนะก็เราอยากได้จากมือของพ่อค้าแม่ค้าเลยเราก็มารอบๆเช้ากันนะคะทุกคนนะคะ เช้าเขาจะมีข้าวต้มด่างด้วยนะคะพี่เห็นไหมคะ นี่วันนี้แอดมินมาสายแล้วนะคะทุกคน ก็เลยค่อนข้างที่จะละวุนละเวียหน่อย <laughs> ก็ตลาดก็เริ่มวายกันแล้วนะ เขาก็เก็บของกันแล้วนะคะของป่าก็ยังมีกระจัดกระจายอยู่นะคะตามเป็นจุดเป็นจุดนะคะนี่ป่าแน่เลยนะเพื่อนไข่มดแดงนะคะ
ยายยายยายเตื้อยยายเตื้อยยายเตื้อย จับลง จับลงให้หนูหน่อย
สวยๆนะคะไข่มดแดงนะคะเพื่อน ไข่ที่สูงด้วย
ห้าบาทจ้า โอ่งทั้งสูง
ของต้นสูง
จ้า
เนี่ยผักป่าผักบ้านเต็มเลยนะคะรอบเช้า ขี้เหล็กก็มีไม่ต้องไปหาให้มันยากนะคะเพื่อนก็มาซื้อเป็นถุงเป็นถุงก็ได้กินละ นะคะ มีมะเขือพวงด้วยเนี่ยตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ใบ เออชะพูนะคะใบเตยนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ห้าบาทห้าบาทนะคะ
บัวพาก็ห้า
อากาศร้อน ผักชีขึ้นช่ายก็เริ่มจากแคระนะคะทุกคน เพราะว่าแคระไปตามอากาศนะคะ ยายต้นหอมยายต้นกำเท่าไหร่คะนี่ ไม่ใช่ไม่มัดนี่มัดเออ สี่สิบเหรอ นี่เหรอคะ เออ น่าเอาไปไปดองไหมเพื่อนๆเดี๋ยวหนูหนูเดี๋ยวหนูถามลูกๆก่อนเลยยายเด้อ อาหารป่าต้องอยู่ตรงนี้เยื้องๆร้าน หมอชาญวิทย์นะคะยายก็จะขายปลากายนะคะนี่เป็นปลา หัวเบ้อเลยถุงละสิบบาทแล้วก็เป็นเนื้อปลากายนะคะถุงละร้อยแล้วก็ถุงละสองร้อยแล้วก็มี เอ่อ มะระด้วยนะคะผักด้วยนะคะแล้วก็ตำลึงทองนะคะอันนี้คืออาหารป่านะคะรอบๆเช้าฝั่งนี้นะคะอยู่ตรงเยื้องหมอชันวิทย์นะคะทุกคนก็มาของยายอันนี้เรามาสายแล้วนะคะยายจะหมดแล้วแหละ นะ เอฟ ซี ส่วนใหญ่เราจะเห็นมะม่วงช่วงนี้มะม่วงแก้วออกเยอะนะ มะม่วงแก้วออกเยอะนะคะ ค่ะอากาศอาหารป่านะคะเก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเรามาสายมากเลยนะคะ มี นี่เพื่อน มีใบมะขามด้วยนะเขาบรรจงเก็บใบมะขามมาขายด้วยนะคะเพื่อนพี่โอ้คือมีความพยายามสูงแง่ค่ะเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มีใบมะขาม ลูกมะกรูดนะคะ เนี่ยเป็นของป่านะคือ อันนั้นกระท้อนผักหวานกระชอนนะคะ อันนี้คือฮะ ของป่าเนาะเพื่อน ของบ้านๆนะคะ ขาดไม่ได้ก็อีชอนนี่แหละ <laughs> ผักหวานก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าลงหรือยัง <laughs> เนี่ย นะคะเพื่อนวันนั้นเราซื้อผักหวานไปต้มอิ่มเลยนะคะทุกคน อร่อยด้วยนะคะคิดว่าจะซื้อไปแกงแต่ลูกชายต้มให้จิ้มน้ำพริกเฉยเลย โอเคนี่คือผักป่าผักบ้านนะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ รอบๆเช้านะคะทุกคนค่ะเราก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ อาหารผักป่าแล้วก็อาหารพื้นบ้านนะคะเพื่อนที่ ในช่วงเช้าวันนี้ก็มีปลาสวยๆนะคะแล้วก็ได้ปลานะคะสั่งปลาไว้แล้ว ก็คงจะเอาไป ทอดนะคะทุกคน คือบรรยากาศในตลาดช่วงเช้าก็เริ่มจะวายแล้วแหละเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เริ่มจะเก็บแล้วนะ เพราะว่าถ้าสองโมงเขาก็จะเก็บแยกย้ายกันนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราอยากมา อยากมาซื้ออาหารป่า เราต้องมาแต่เช้าๆหน่อยนะคะ แอดมินก็บอกจะมาแต่เช้าแต่แอดมินลุกไม่ขึ้นนะคะทุกคน <laughs> นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ นี่เขาจะมี บักแขวงมียังเงือกเลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะมะเขือพวง แอดมินเขาเจอบักแข้งเลยค่ะนี่ผักแวนนะคะมีมดแล้วค่ะผักสะเดานะ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโหระพา แมงลัก
ถ้าราคาขึ้นน้อยทำไมขาย
<laughs> มีแต่โหระพาเหรอคะไม่มีบ่มีผักอีตูบ่พี่
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โหหนูอยากได้ผักอีตูหนูไปใส่ต้มปลาเนี่ย ถุงเท่าไหร่คะ
ถุงห้าสิบบาท
โอ้โหมีเขียดทอดด้วยนะสี่วันนี้ นี่อาหารป่าเด้อ อ่ะเดี๋ยว แต่ทุกคนเราก็มา เนี่ย เอาไฟเจ้าขายปลาเราไปทางไหนอ่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็พาเดินชมตลาดของป่านะคะตลาดเมืองสุรินทร์นะคะก็ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่อง ตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกัน คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ